คุณราศีมังกรครับวันนี้เป็นการทำนายดวงชะตาคุณในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับต้องเรียนอย่างนี้นะครับในเรื่องหน้าที่การงานเนี่ยนะครับมีไพ่หนึ่งไม้เท้าเนี่ยนะครับก็ต้องบอกนะครับหน้าที่การงานดีดีมากๆนะครับอยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับการงานอะไรใหม่ๆเริ่มต้นธุรกิจอะไรใหม่ๆนะครับดีมากๆนะครับเหมาะสำหรับเป็นช่วงเวลาแห่งการเริ่มต้นใหม่นะครับแล้วมันเป็นปลายปีด้วยนะครับอาจจะเริ่มโปรเจกต์อะไรใหม่ๆหรือไม่หรือเตรียมตัวสำหรับโปรเจกต์ใหม่ๆในปีหน้าด้วยนะครับเรื่องเงินเงินทองนะครับเจอทั้งไพ่แปดเหรียญเนี่ยนะครับแปดเหรียญก็หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองหยิบจับอะไรก็ประสบความสำเร็จนะครับมี Wheel of Fortune ด้วยนะครับก็หมายความว่ายังไงนะครับอาจจะมีโชคลาภเกี่ยวกับเงินเงินทองทองด้วยนะครับก็ดูแล้วนะไพ่ดีนะครับมีทั้งการงานก็ดีทายเรื่องเงินเงินทองทองก็ดูดีไปหมดเลยนะครับเพียงแต่ว่านะครับมีเรื่องที่จะต้องเตือนสตินะครับคุณราศีมังกรในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันสองเรื่องนะครับใหญ่ๆนะครับในเรื่องหน้าที่การงานก่อนนะครับอย่าบันเทิงเกินไปนะครับสุรานารีภาชีกีฬาบัตรกินข้าวนอกบ้านนะครับบันเทิงอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับอย่าบันเทิงจนเกินตัวนะครับจนเสียงานนะครับสองก็คือนะครับ อย่าไปมีปัญหานะครับกับผู้หลักผู้ใหญ่ในบริษัทหรือขาใหญ่ในธุรกิจที่คุณไป ข้องเกี่ยวด้วยนะครับคุณอาจจะขายกาแฟนะครับอยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่งเนี่ยนะครับอย่าไปยุ่งกับเจ้าใหญ่นะอย่าไปยุ่งกับเจ้าใหญ่อย่าไปยุ่งอะไรกับเขานะครับเพราะว่าสองเรื่องนี้นะครับ ทั้งบันเทิงเกินตัวสองไปยุ่งกับขาใหญ่เนี่ยนะครับมันจะนำมาซึ่งปัญหานะครับทั้งเรื่องหน้าที่การงานการเงินคุณเลยนะครับให้ระวังสองเรื่องนี้ให้ดีเลยนะครับดูแล้ว นะมีเรื่องสองเนี้ยต้องให้ระวังนะครับเพราะว่า ถ้าถ้านะครับไปยุ่งกับสองเรื่องนี้นะครับไพ่ที่ตามมาเนี่ยนะครับเป็นไพ่เดอะฟูนะครับอาอาจจะต้องหางานใหม่นะครับเพราะว่าคุณไม่มีสมาธิในการทำงานบริษัทก็ไม่รู้จะเก็บคุณไว้ทำไมนะครับสองคุณไปมีเรื่องกับนายใหญ่เจ้านายใหญ่ขาใหญ่เนี่ยนะครับดูแล้ว มันจะบานปลายเลยนะครับส่วนความรักนะครับความรักคนมีคู่มีครอบครัวแล้วก็ต้องบอกนะครับโดยพื้นฐานครอบครัวดีมากๆรักใคร่ปองดองกันดีนะครับเอ่อแล้วก็เนี่ยนะครับผมเจอไพ่แบบนี้ด้วยนะพระราชินีถือถ้วยด้วยอ่ะในในในพื้นฐานครอบครัวคุณนะครับพระราชาไอ้พระราชินีถือถ้วยในสำรับเนี้ยมันเป็นพระราชินีที่กำลังชูชูมือขึ้นนะครับแล้วท้องป่องๆนะครับหมายความว่ายังไงนะครับหมายความว่าหนึ่งนะครับบูชาในความรักนะครับให้ความรักเต็มที่เลยสองไอ้ท้องป่องๆนี่อาจจะมีข่าวดีเรื่องลูกนะก็หมายความว่ายังไงนะครับเรื่องครอบครัวความรักครอบครัวนะครับคุณเจอคนที่ดีรักใคร่คุณอย่างมากๆใช้คำนี้นะครับสองคือนะครับอาจจะมีข่าวดีเกี่ยวกับลูกเรื่องลูกก็ได้นะครับจะเป็นลูกคนแรกลูกคนที่สองอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับก็ ก็โชคดีโชคดีนะครับก็ยังไงก็แสดงความยินดีด้วยนะครับถ้าข่าวนี้เป็นจริงนะครับก็แสดงความยินดีด้วยส่วนความรักคนโสดก็ ดูไม่เจอไพ่เกี่ยวกับความรักหวานๆความรักคนโสดเลยนะครับก็ดูแล้วท่าทางว่าถ้าตอนนี้เจอใครก็ดูเขาเรียกอะไรดูจิตดูใจกันไปก่อนนะครับดูยังอาจจะไม่สรุปอะไรในเดือนนี้นะครับยังไม่มีข่าวดีเลยนะครับ not so good not so bad ไปเรื่อยๆก่อนก็ไปเรื่อยๆก็แล้วกันครับ สนใจนะครับอยากจะมาดูดวงส่วนตัวก็สามารถติดต่อผมได้นะครับตาม ไอ ดี ไลน์ที่ขึ้นหน้าจอเลยนะครับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับสวัสดีครับ